ทะเลาะกันแล้วเหรอ
ไม่รู้สึกผิดเลยเหรอ ไม่รู้สึกผิดเลยใช่ไหม ฮะ
เรียกไม่มาเหรอ
เรียกไม่มา เรียกแล้ววิ่งหนี ทำไมทำอย่างนี้
เอาไปอยู่วัดเลยไปอยู่กับหลวงพ่อ
จะไปอยู่วัดใช่ไหม อยากจะไปอยู่วัดใช่ไหม ไม่สนใจ ไม่ต้องมาทำหลับตา ไม่ต้องมีไม่มีใครช่วยมึงหรอก ไม่ต้องเข้าข้างมันนะ
ชบูมาหาแม่มาโอ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
้ ชบูมาหาแม่มา ชบูมาหาแม่มามานี่แม่ช่วยมาโอ้มา มานี่มาไม่ต้องไปง้อเขาหรอกมานี่มา มา
โป้งแล้ว
ชบูมานี่ไม่ต้องไปง้อลูก
ไม่เล่นด้วยแล้วโป้งแล้ว
โอ้หนูมาอยู่นี่หนูมาอยู่นี่ นั่งลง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 
หาคนช่วย
นั่งลงเออ อย่าดื้อนะลูกนะ ไม่ดื้อเลยนะ รู้นะเนี่ยว่าโดนด่า ดื้อเหรอ
มึนมึน ด่าเท่าไหร่ก็มึน
<laughs>